สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับสามบกเสาร์นี้อยู่กับวีรศักดิ์พวงอักษรคุณสมชายมีเสนและคุณ
และพี่โอครับ <laughs> ผมรู้ว่าคุณจะเล่นผม
เขารู้ทันเขารู้ทันละ
ไม่ไม่วันนี้จริงผมจะบอกว่าคุณบากบั่นบุญเลิศนี่แหละ จริงจริงเลยนะโดยสัตว์โดยสัตว์จริงเลย ผมจะพูดแบบนี้จริงๆ แน่นอนครับทางการเมืองตอนนี้หลายหลายคนอาจจะโฟกัสเรื่องของดิดไอคอนบ้าง
อ่า
เกี่ยวข้องกับเรื่องของตากใบบ้างเกี่ยวข้องกับเรื่องของภรรยาของบิ๊กตำรวจบ้างแต่
ตากใบ อ่า หรือทนายคนดัง
เออทนายคนดังหลายคนนะ
อ่า
นี่พอดูไปแล้วทนายเนี่ยมีข่าวตบทรัพย์ตลอดเหรอ
โอ้ยอาชีพทนายเนี่ยหลายคนเนี่ยที่สร้างแสงให้ตัวเองเนี่ย
ทนายหรือนักร้อง
เออทั้งเป็นทั้งทนายและนักร้องสร้างแสงตัวเองเพื่อหาตังค์
โอ้โหนี่น่ากลัวมากอันนี้ต้องสังคมไทยก็ต้องจับตาแล้ววิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะแต่ในทางการเมืองทุกคนก็เฝ้าถามว่ารัฐบาลแพทองธารชินวัตรเนี่ยซึ่งตอนนี้มาดำดำรงตำแหน่งนะ
อ่า ครับ สองเดือนสองเดือนกว่าแต่ที่ถามว่าอยู่ครบเทอมหรือไม่เพราะอุปสรรคเยอะเหลือเกินนักร้องมากมาย
สองเดือนเอง แต่ทำไม และก็เขาดูจากสัญญาณของรัฐบาลเศรษฐาไงอยู่ได้ประมาณเกือบเกือบปีเออแล้วไม่ครบเทอม
ครับ อืม เกือบปี แล้วมีผลไปสำรวจเหรอ
ครับ
นี่เป็นนิดาโพ
อ่า
นี่
สำรวจเมื่อช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาถึงยี่สิบสองตุลาคมนี่แหละสดๆร้อนๆผลออกมาว่ายังไงบ้าง
ครับ
โอ้นี่ส่วนใหญ่ไอ้
ส่วนใหญ่นะ
สี่สิบเอ็ดจุดหกแปดนะให้น้ำหนักนะ
โอ้ มั่นใจมาก
ไปต่อได้จนครบเทอมเพราะเลือกตั้งทั่วไปจากปีเจ็ดสิบเนี่ย
อ่า ปีเจ็ดศูนย์
โอ้นี่
อ่า
คำว่าครบเทอมเนี่ยไม่ได้ครบเทอมสี่ปีนะเพราะเพราะคุณ
ครบเทอม ถึงปีเจ็ดสิบ
เทอมที่จะต่อจากคุณเศรษฐามันเหลือสามปี
เทอม เทอมของสภา
อ่า
ครับ
อ่า
ไปต่อได้อีกประมาณสองปี
อ่า
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้นี่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
มองว่าไปอีกสองปีได้
อ่า
สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปต่อได้อีกประมาณหนึ่งปี
อ่า
อ่า
นะแล้ว นายกอุ๊งอิ๊งหนึ่งปี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปต่อได้จนเกือบเกือบครบเทอมในปีเจ็ดสิบอ่า
อ่า
อ่า
เพราะนั้นสิบเอ็ดเนี่ยต้องมา
ต้องไปบวกกับ
ใกล้เคียงกับสี่สิบเอ็ดเนี่ยแหละ
อืม
อ่าต้องไปบวก
นะ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปต่อได้ไม่เกินสิ้นปีหกเจ็ด
คือคือจะไปแล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่มีตั้งเก้าเหรอไอ้นี่มันอีกสองเดือนเองนะ
อ่า อ่า
มันขนาดนั้นเลย
เพราะฉะนั้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าเกิดขึ้น
ไม่น่าเกิดขึ้นนะ ไม่ตอบไม่สนใจนี่แน่นอน
อ่า
เอา
ฉะนั้นส่วนใหญ่ก็คือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าจะอยู่ครบเทอม
อันนี้โพ
โอ้
คราวนี้ถามพี่ช้างดิ
ครับ
พี่ช้างว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยต่อเนื่องมาจากรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยจะครบเทอมไหม
โอ้เดี๋ยวต้องดูตัวแปรก่อนดิเอาดิ
ต้องดูตัวแปรก่อน
เอาดิ
อ่ะ
คือวิเคราะห์ทันทีไม่ได้มันมีคืออย่าสามปีเนี่ยมันมีเรื่องอะไรไม่รู้
วิอะไรจะถามเลยดิ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่
รัฐบาล
เดี๋ยวเดี๋ยว
า
ทำอะไรอีก
เดี๋ยวค่อยมาถามให้ดูตัวแปรก่อน
นะ
เอา
อ่า
แล้วเดี๋ยวพี่โอกับพี่ช้างต้องตอบ
เอา
อ่า
อ่า
ว่าครบเทอมไม่ครบเทอม ตัวความเสี่ยงของรัฐบาลมีอะไรบ้างนี่เราไปแกะมา
ครับ
จับเอาเฉพาะแก่นแกนแล้วกันแปดเรื่อง
อ่า เขาบอกเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของชาวบ้านเนี่ยจะเป็นตัวแปรที่สำคัญและเป็นความชอบธรรมนะ
เศรษฐกิจ ใช่ เออ
ว่า
อ่า
ถ้าเศรษฐกิจเนี่ยแก้ปัญหาคนมีตังในกระเป๋ามีเงินจับจ่ายใช้สอยเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นเกราะป้องกันรัฐบาล
ใช่ไหม
แสดงว่าสภาวะเศรษฐกิจและแนวทางการแก้ปัญหาจะเป็นตัวชี้ชะตาว่า
ครับ
รัฐบาลครบเทอมหรือไม่
ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองปัจจัยหนึ่งปัจจัยสำคัญ
อ่า
เออ
ปัจจัยสำคัญ
ไม่ได้ชี้ขาดขนาดนั้น
อ่า
ก็อยู่นอกจากนายกแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นรัฐมนตรีในครม.
รัฐมนตรีเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจต่างๆต้องต้องช่วยกัน
ซึ่งปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยจะเจอหกปัญหาหลักนะ
อันนี้ในมุมมองของกกล
นะเศรษฐกิจโลกชะลอตัว
โอ้โหนี่มีผล
อืม
มีความขัดแย้งกันด้วย
มีผลส่งออกต่อเราที
อ่า หนี้ครัวเรือนของเราสูง
สิบหกล้านล้าน
อ่า
อ่าเกือบเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ
ครับ
ครับ
จี ดี พีความเหลื่อมล้ำมากคนรวยก็รวยจัดคนจนก็จนจัด
ครับ ครับ
อ่า
อ่าสี่อุตสาหกรรมยังพึ่งพาการผลิตต้นทุนต่ำ
ใช้แรงงาน
อ่า
ยังไม่ปรับวิถีการผลิต
อัน
ครับ
นะ
นี้คือกับดักทางเศรษฐกิจเรา
อ่า ขาดนวัตกรรม
โอ้นี่สำคัญเลย
อ่า
พอมันขาดทุนขาดเงินทุนมันก็ขาดนวัตกรรมไปด้วย
ครับ
อืม
นะพัฒนาทักษะแรงงานยังไม่ทันตามความต้องการเพราะ
ก็ตอนนี้เอกชนบ่นมากว่าธุรกิจเขาเนี่ยแรงงานไม่ไม่ตอบสนอง
ก็ตอนนี้คุณจะไป
การศึกษาเราสร้างคน
ทั้งการศึกษาทั้งเราจะไปเทคโนโลยีที่เรียกว่า New S Curve แต่บุคลากรเรายังไม่ไป
ถูกต้อง
ภาคเอกชนเรียกร้องว่าปัญหาเศรษฐกิจอะรัฐต้องเข้ามาแก้ปัญหาให้เร็วที่สุด
เออ ทางฝั่งของประธานสมาคมธนาคารไทยคุณพยงนะศรีวณิชเนี่ย
อ่า อืม
มองที่ปัญหาการแก้หนี้
อ่า
มาตรการการแก้ปัญหาหนี้จะมีทั้งการลดภาระเงินต้น
ครับ
และลดดอกเบี้ย
อืม
ให้ลูกหนี้กลุ่มไหนกลุ่มเปราะบาง
อืม
จะต้องเป็นมาตรการคู่ขนานกับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐและแหล่งเงินกู้จากสถาบันการเงิน
อืม อ่า
อ่าอันนั้น
ภาครัฐกับสถาบันเงินต้องช่วยกัน
ก็เออสมาคมธนาคารช่วยปล่อยหน่อยนะ
อ่ะ
เขาปล่อยเขาจะปล่อยเขาบอกจะปล่อย
อันนั้นฝั่งสมาคมธนาคาร
ครับ
เอ้า
ฝั่งหอการค้าเขาว่ายังไง
โอ้นี่ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ ต้องกระตุ้นนะ
อ่า
กระตุ้น
ถือว่ามีความจำเป็นในช่วงเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัว
อ่า
คือฟื้นกระตุ้นเลยคือให้ขึ้นติดลมบนไปเลย
กระตุ้น
เอากระตุ้นยังไง
ก็ กระตุ้นก็แจกเงินให้ไปมีเงินเข้าไปในสภาพคล่องไปซื้อ
อ่า อันนี้ฝั่งหอการค้าฝั่งสภาอุตสาหกรรม
โน่นโน่นโน่น
นี่พี่เกรียงไกรเทียนุกูลบอกว่า
ก็ก็รอ
เสนอให้รัฐบาลเนี่ยเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจในระบบฐานราก
กระตุ้นเหมือนกัน กระตุ้นกันเออ
อืม
เหมือนกันคือคน
เหมือนกัน
ฐานราก
ระดับล่าง
ไปที่ฐานรากเลยนะ
จัดทำโครงการคนละครึ่งอันนี้เรื่องเศรษฐกิจก็หนักหน่วงแล้วนะ
อืม
เรื่องต่อไป
ปัญหาหนี้ครัวเรือนไงที่
เมื่อกี้บอกแล้ว
ที่บอกนะครับว่าเป็นต้นต่อทำให้เขาไม่มีเงินจะจับจ่ายใช้สอยหรือซื้อฟื้นเศรษฐกิจเพราะหนี้ครัวเรือนสูง
อ่า อ่า
ต้องไปปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือน
อันนี้เป็นความเสี่ยงที่สอง
เออ
ครับ
อันนี้ก็รอรอดูก็จะมีการแนวออกมาอันนี้เรื่องของ
อ่า อ่า
Entertainment Complex เนี่ยหัวใจความเสี่ยงว่าลอมชอมผลประโยชน์กันได้ไหม
อ่า ก็
ในพรรคร่วมอ่ะ
มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของพรรคร่วม
เออ
อ่า
ฉันก็อยากได้
ใช่ไหม
เออเธอคิดมาฉันก็อยากได้
ฝั่งไหนอยากได้
เอ้าฝั่งพรรคร่วมก็อยากได้สิ
พรรคร่วมอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะ
เอาแน่นอนตอนนี้จะอนุรักษ์นิยมหรือก้าวหน้านิยมอะไรแล้วก็แต่เนี่ยขอผลประโยชน์นำก่อน
อ่า
มาลองดูที่ว่าเรื่อง
เอา
Entertainment Complex เนี่ยเขาจะแชร์อำนาจแชร์ผลประโยชน์กันมากน้อยแค่ไหนพอ
ครับ อืม
อ่า
พูดถึง Entertainment Complex เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะ
ครับ
คาสิโนนะ
ครับเอ็นคา
ลองดูสินี่นี่
คาสิโนก็บอกมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เนี่ยเป็นหัวใจ เรื่องของเงินมากที่สุด
เอางี้นะ
แล้ว
ไอ้ไอ้เครือข่าย Entertainment Complex เนี่ยห้างสรรพสินค้าโรงแรมร้านอาหารไนท์คลับ
อ่า
สนามกีฬาด้วยนะพี่โอ
ยอชต์คลับ พวกนี้คือองค์ประกอบครับ
ฮะ
แต่หัวใจมันอยู่ที่ Entertainment Complex อยู่ที่คาสิโน
หัวใจที่คาสิโนสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอ
นั่นแหละ
เออ
ในเมนก็ใส่ไปเลยคาสิโนอย่างไร สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เขาบอกว่าอย่างน้อยต้องมีสี่ประเภทนี้อยู่
สถานที่เล่นเกมเนี่ย
อ่า
อ่า
เล่นเกมนะไม่รู้อะไร
คือคือคือพูดง่ายๆถ้าเป็น Entertainment Complex และมีคาสิโนด้วยอย่างน้อยคุณต้องเอาองค์ประกอบของธุรกิจเนี้ยเข้าไปสี่อย่าง
สี่
จำข้อสิบไว้
อ่า
กิจการอื่นๆตามที่คณะกรรมการนโยบายประกาศกำหนด
นี่
อ่า
แล้ว Entertainment Complex ที่บอกว่าขอแชร์มันอยู่ที่ไหนบ้างอ่ะ
นี่น่าสนใจ
อ่า
ตอนนี้เขาเล็งไปที่ห้าพื้นที่
อ่า
ในก
อันหนึ่ง
ในกทมแน่นอนนะ
โอ้นี่เล็งแย่งกันเยอะ
ที่ท่าเรือไอ้คลองเตย
ท่าเรือคลองเตย
ซึ่งจะนี่รีโนเวทพัฒนาใหม่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยคนสนใจมาก
สองพันห้าร้อย ไร่
โอ้มีเยอะ
นี่ใครจะเอาที่รัฐไปทำ
ไม่ใช่ก็
ที่ของท่าเรือ
ก็บูรณะไง
ให้เช่า
อ๋อให้เช่าให้สัมปทานบริหารไปอ่า
เออ ระยองนี้เป็นได้ไหม
เป็นได้เพราะอุตภเปา
อู่ตะเภาตัวนี้น่า
มีสนามบิน facility พร้อม
น่าจะ กทมกับระยองน่าจะค่อนข้าง
อ่า
อ่า
ลงตัว
แล้วก็
ทางใต้ลงตัวยัง
ก็ก็ทางใต้ลงตัวว่าที่ภูเก็ตจะเขตพังงากับภูเก็ตพื้นที่เดียวกัน
ข้ามสะพานสารสินไป
อ่า ก็เป็นพังงา
ข้ามสะพานสารสินไปก็เป็นพังงา
แต่สนามบินภูเก็ตอยู่ใกล้สะพานสารสิน
อ่า
ใช่อ้าวไอ้นี้กทม
ฮะ
ระยองทางใต้ค่อนข้างลงตัว
อ่ะ
สงขลามีโอกาสไหมพี่โอ
ไม่มีแล้ว
สงขลาเห็นบอกว่าเขาเขาดับฝันไปแล้ว
ไม่มีแล้ว
ดับฝันแล้ว ไม่มีแล้วเหรออ้าวมา
อ๋อ
ภาคเหนือ
ภาคเหนือ
ภาคเหนือเนี่ยมันเขตรอยต่อระหว่างเชียงใหม่กับลำพูนตรงสนามบินใหม่ที่คุณเศรษฐานุมัติอ่ะ
อ๋อสนามบินที่ลำพูนตรงนั้น
จำได้ไหมฮะ ที่เขาเรียกไกลๆระหว่าง
บ้านที่
บ้านที่
บ้านที่กับแม่อ่อน
ตรงนั้นใช่ไหม
อ่า
ตรงนั้นแหละครับ
อ๋อคือ entertainment ต้องอยู่ใกล้สนามบิน
ครับ
อ่า
สนามบินใหม่บ้านที่
อ่ะและตรงนั้นมีสนามกอล์ฟที่เป็น entertainment ได้ด้วย
อ่า
บ้านที่เนี่ยอยู่ในจังหวัดลำพูนแต่ว่าอยู่ใกล้เชียงใหม่
ลำพูน อยู่ติดกันเชียงใหม่เลย
งงคล้ายๆกับพังงาเลย
อ่า
ครับ
คืออยู่ลำพูนแต่ติดกับเชียงใหม่
ใช่ครับ
อ้าวตรงนี้ค่อนข้างลงตัวอีกแต่ที่ไม่ลงตัวตอนนี้กำลังแบบ แชร์ผลประโยชน์กัน
ครับ
อีสานครับอีสาน
อีสานบุรีรัมย์
บุรีรัมย์เลยเหรอ
บุรีรัมย์
นี่คุณคุณคุณไปรู้ได้ไงเนี่ย
เอ้า บุรีรัมย์มีสนามบิน
อีสานบุรีรัมย์เหรอ
เขาวางแผนไว้แล้วจากสนามบินภูมิภาคเป็นสนามบินท่าอากาศยานที่
อ่า นานาชาติ
เอโอ
เออ
ที เข้ามาบริหารเลย
เออเออเออ
เออ
เตรียมทำเป็นสนามบินนานาชาติ
เออ
มีสนามแข่งรถ
เหรอ
เห็นไหม
เออ
อ๋อนี่เพิ่งเพิ่งเพิ่งจัดไป
เออ
โมโตโมโต
อ่ามอเตอร์
โม
จีพี
จีพีอ่า
โตอันนี้ก็ใช้ได้นะโอเค
เออเออ
แล้วมีสนามฟุตบอล
เออมีมีมีครบครบครบ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋ออยู่ในสี่องค์ประกอบแล้ว
<laughs>
อ้าวไอ้นี่ก็ Entertainment Complex จับตาต่อไปตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นกฤษฎีกาดูร่างใช่ไหม
อ่า อ่า
อ่า
ต่อไปที่น่าสนใจและมีอ่อนไหวเหมือนกันเพราะนี่ฝ่ายตรงข้ามและฝ่ายไอ้ท้องถนนเนี่ย
อืม
กำลังจับกลุ่มที่จะประท้วงแล้ว
ครับ เรื่อง โอซีเอพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกัมพูชา
โอซี เอ สองหมื่นหกพัน
เอายังไง
ตารางกิโลเมตร
อ่ะ
เอายังไง
นี่
พื้นที่ตรงนี้ตอนนี้ฝ่ายที่พี่วีบอกว่ารอถล่มอยู่เนี่ยอ้างสิทธิ์เรื่องบอกว่าถ้าร่วมกันพัฒนาพื้นที่เราจะสูญเสียอาณาเขตดินแดนและเกาะกูดแน่นอน
มันเป็นปัญหาตั้งแต่ห้าสิบปีก่อน
คือตอนนี้
อืม
ห้าสิบปีที่แล้วนะ
อืม
ครับ
ที่เรื่องการแย่งของเขตอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดน
อ่า
ตอนนั้นเคยใครไปจัดฝรั่งเศสเหรอ
ฝรั่งเศสขีดแผนที่
ไปที่เหรอ
อ่า
อืม
คือตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเราไม่คุยเรื่องดินแดนเขตแดนแต่ข้างนอกเนี่ยวาทกรรมเรื่องสีดินแดนเนี่ยมาแล้ว
ครับ มาแล้ว
ใช่
ขนาดรัฐบาลบอกว่าเรามาดูเรื่องผลประโยชน์เพราะ
อ่าผลประโยชน์
อ่า
ถ้าปล่อยไปต่อไปเนี่ยเขาเลิกใช้ไอ้ฟอสซิลเนี่ยออกออกไปได้แล้วจ้ะ
ร่วมกัน ครับ ใช่
อ่า
โอ้นี่
แล้วตก
ปีสองศูนย์ห้าศูนย์
สองศูนย์ห้าศูนย์
แล้วตกลงเนี่ยรัฐบาลเขาไปคุยกันแล้วหรือในการพัฒนาพื้นที่เนี่ย
เออ
เออ
คุยแล้วนะ
ก็มีการ
คุยกันแล้ว
สองรัฐบาล
อ่า
สองสองพ่อ
อ่า
เออ
สองพ่อคุยกัน
ซึ่งตอนนี้คุณเจียยุนะที่ปรึกษาของนายกบอกว่าจริงเขาคุยเปิดเผยนะ
อ๋อ
ครับ
ที่ผ่านมาเขาคุยเปิดตลอดนะ
พ่อแรกคือฮุนเซน
ครับ
อ่า
พ่อสองคือพ่อ
ทักษิณ
ทักษิณ
อ่า
และแต่คุณนะคุณอนุทินไปล่าสุดก็ไปก็ไปคุยนะ
อ๋อ คุณอนุทินเนี่ยไปประชุมผู้ว่าชายแดน
ครับ
แล้วหารือกับฮุนมาเน็ต
คือ อันนี้อันนี้ทางการ
ทางการ
อ่า
แต่ไม่ทางการสองพ่อคุยกัน
เรื่องพื้นที่ทับซ้อนก็ไม่ได้มีการพูดถึงเพราะผมไปพูดคุยแค่มติงานของกระทรวงมหาดไทยเท่านั้น
อ๋อ
อืม
มีแต่เรื่องดีๆกลับมา
อืม
แล้วก็มีข่าวว่าไปคุยด้วยครับนะ
อ่า อ้าว แล้วกรณีกอกูดอ่ะนี่
ก็คูดเป็นไง
อ่า
ภูมิธรรมเนี่ย
ยืนยัน
ยืนยันเลย
ไม่ต้องสร้างวาทกรรม
กอกูดเป็นของไทยมาตลอด
อ่า
เออ
ไม่เคยมีปัญหาว่ากัมพูชาเขาจะอยากได้หรอก
อ่า
เออ
ไอ้เรื่องแบ่งเขตดินแดนและการพูดคุยเรื่องเส้นแบ่งเขตดินแดนในเรื่องเก่าเกิดขึ้นตั้งแต่ปีสี่สี่เนี่ย
เอ็ม โอ ยู
ไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู จะให้ทำ
เออ
อืม
แต่เป็น เอ็ม โอ ยู จะให้ไม่ทำซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาในเรื่องอาณาเขตและดินแดน
ถ้าฟังดูท่านรองภูมิธรรมได้ดูความมั่นคงเนี่ยจะไม่คุยเรื่องเขตแดน
อืม
อ่า
แต่คุยเรื่องผลประโยชน์
เรื่องเรื่องเหมือนจอยเวนเจอร์ที่ไอ
เอา
มาเลเซีย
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 อ่ะข้อที่ห้าล่ะความเสี่ยงเลย
เอา ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ โอ ซี เอ เนี่ยจะเป็นปมความเสี่ยงของรัฐบาล
อ่า
ครับ
จะครบเทอมหรือไม่
เรื่องของประชามติที่นำไปสู่เรื่องของรัฐธรรมนูญล่ะเป็นความเสี่ยงไหม
เออ จะแก้กันยังไง
เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าสวฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย
อืม
ตั้งป้อมไม่เอานะ
ไม่ใช่สวอย่างเดียว สีน้ำเงินทั้งพรรคด้วย
อ๋ออ๋อสสด้วยสสด้วย
สสด้วย
สวสายสีน้ำเงินหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
นี่
อ่า
เออ
ภูมิพรรคภูมิใจไทยอีกเท่าไหร่
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอ็ดรวมกัน
เหลือเจ็ดสิบ โอ้นี่
มันปาไปสองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบเหรอ
ของรัฐสภา
เสียงในสภาสองร้อยสามสิบอะ
อ่า
โอ้ทรงความหมายมาก
ไม่เห็นด้วยกับการไอ้พรบประชามติเลย
อ่า ครับ
อ่า
เพราะว่าอย่างที่เคยบอกนะครับคนที่ได้ประโยชน์จากกติกาที่ทำให้ตัวเองมีอำนาจ
อ่า
ซึ่ง
จะไปยอมเปลี่ยนกติกาไหม
คือภูมิใจไทยเขามองว่ากติกาปัจจุบันเนี่ย
ผม ไม่ยอม
ปัจจุบันกติกาปัจจุบันเนี่ยเหมาะสมสำหรับเขาแล้วทาง
เขาได้ประโยชน์ อ่า
อ่า
การเมือง
อ่า
เสียงผมมากกว่า
อ่า
เพราะนั้นผมได้ประโยชน์
ใช่ไหม เออ
ผมได้ประโยชน์เพราะว่าตอนนี้ผมจะไม่ยอมให้มีการแก้ไขผ่านประชามติแบบชั้นเดียว
คือประชามติไม่ใช่แค่เรื่องประชามติเพราะจะไปซ้อนเรื่องรัฐธรรมนูญ
อืม ถูก
รัฐธรรมนูญดีอยู่แล้วเพราะ ตัวเองได้ประโยชน์
อ่า
เพราะระบบปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่แก้นี้นะก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญยากมาก
ยาก
โอ้มันกุญแจกี่ดอกไม่รู้เนี่ยสอง
อืม
อ่า
เอ้าทำไมมันยากหนึ่งต้องมีผู้โหวตเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่ง
สามดอก
อืม
ครับ
ของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียง
เอ
อืม
เห็นไหมล่ะ
อยากไหมล่ะ
ยากแล้ว
ไอ้นั้นก็ดอกแรก
อ่า
ดอกที่สอง
ดอกที่สอง นะครับเสียงเสียงผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงต้องเกินกึ่งหนึ่งอีกของผู้มา
กึ่งหนึ่ง ก็ต้องมีเกินยี่สิบหกล้าน
ออกเสียงอีก เออ
อันแรกก่อนนะ
ครับ
ต้องใช้สิทธิ์เกินยี่สิบหกล้านคนในห้าสิบสองล้านคนที่มีสิทธิ์
อ่า
ใช่
ถ้าใช้สิทธิ์ต่ำกว่ายี่สิบหกล้านคือว่าไม่ต้องนับผลเลย
ไม่ไม่ต้องนับผลเลย
โอ้
เห็นไหมล่ะ
นะแต่ว่าพอได้สิบ ยี่สิบหกล้านแล้วเนี่ยมาเกินยี่สิบหกล้านเนี่ยต้องได้เสียงไม่เกินไม่น้อยกว่าสิบสามล้านเสียงที่เห็นด้วย
โอ้นี่ต้องสิบสามอีกต้องเห็นด้วยอีก
อ่าเห็นไหม
นี่ พี่วี
ยากมากยากมาก
พี่วี ผมว่ามันน่าจะเหมือนตู้เซฟ
และ
ไขกุญแจแรกแล้ว
และ และอันนี้อันแรกนะสมมุติว่าประชามติแรกให้แก้รัฐธรรมนูญผ่านไป
ไขอีก อ่า
ครับ
แล้วต้องไปบอกว่าแก้แล้วร่างมาแก้ยังไงแก้อย่างนี้เห็นด้วยไหม
เออ
โอ้ตามอีก
ตามอีกแล้วต้องซ้อนอีกสองดอก
โอ้
โอ้โห
แล้วพ่วงมีพ่วงอีกอ่ะ
อ่า
อันนี้แก้รัฐธรรมนูญกับประชามติ
อ้าว เพราะนั้นเรื่องประชามติและการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยอ่อนไหวสำหรับรัฐบาล
ครับ อืม
อีกเรื่องอ่อนไหวคือเกี่ยวข้องกับ
อ่า
นิรโทษกรรม
นิรโทษกรรม
หนึ่งหนึ่งสองจะเดินหน้าต่อไปยังไงสิบสองธันวาเริ่มต้นเปิดสมัยประชุมสภาปีสมัยที่สอง
อืม
ครับ
ครับ
ปังเลยสี่ล่างห้าล่างจะเข้าสู่ที่ประชุม
ใช่ไหม นี่ร่าง
จะเอากันยังไง
ร่างเพื่อไทยก็มีแล้วไง
ร่างเพื่อไทยเพิ่งมีมติ
ตั้ง เคยเคยมีเสนอแล้วเขาให้ไปตั้งกรรมการศึกษา
อ่า
ศึกษาแล้วคว่ำข้อสังเกตพอพรรคทุกพรรคเสนอใหม่ตั้งกรรมการศึกษาใหม่อีกไหม
ครับ
ตั้งอีก
อ่ะ
ต้องบอกว่าเพื่อไทยเมื่อเทียบกับพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อไทยอยู่ในแนวของตั้งรับนะเรื่อง
ครับ ครับ
อ่า
นี้นะ
อืม
จุดยืนชัดเจนของไอ้พรรคร่วมนะ
ครับไม่โทษ
ไม่นิรโทษกรรมมหนึ่ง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 ศูนย์และหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
อ่า
นี่ไงเพื่อไทยจะยังไง
ที่ไม่เกี่ยว
ถ้าเข้าไปแก้หนึ่งหนึ่งสองพรรคร่วมบอกว่าพร้อมแตกหักเลย
ซึ่งเพื่อไทยก็บอกตลอดว่าเขาไม่แตะหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า
นะฮะ
ต่อมาสวสายสีน้ำเงินก็จะไม่ผ่านได้อีกในชั้นสว
อ่า
เออ
ในชั้นประชุมร่วม
เบรกกฎหมาย
ครับ
ตอนนี้เพื่อไทยประชุมพรรคและประกาศบอกว่ายกร่างพรบในนามพรรค
อืม
เสนอประกบกับสี่ร่าง
อืม
ซึ่งไม่แตะหนึ่งหนึ่งสอง
แต่มีเงื่อนไขโดยที่ประชุมเลย
ครับ
ไม่แตะหนึ่งหนึ่งสอง
ก็ชัดเจนแล้วนี่แสดงแบบนี้พรรคร่วมเอาด้วยป่ะถ้าแบบนี้
อ่า แสดงว่าต้องสู้กับพรรคประชาชน
อ๋อประชาชนเขามี
อ่า
อาจจะมีหนึ่งสองแบบมีเงื่อนไข
ใช่อ่ะ
อ่ะ ประคับประคองอำนาจอนุรักษ์นิยมเสรีนิยม แบบเพื่อไทย
นี่ จะปรอง
เพื่อไทยนี้เรียกลงเพื่อไทยเรียกเป็นอะไรตอนนี้เชิงอุดมการณ์นี้เรียกอะไร
เขาเขาพยายาม
เขาไม่ได้ conservative เขา
เขาบอก
ทันสมัยเลย
คือเขาจะเราพยายามเรียก neo conservative เขาก็ไม่ยอมรับ
อ่า
เขาไม่ใช่ conservative จะเป็น neo orthodox ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ขอเป็นพรรคปฏิรูป
อ่า
อ๋อปฏิรูป
อ่าพรรคปฏิรูปอ้าว
อ๋อปฏิรูปเออนี่ไง
Reform Party
ถามว่า ถามว่าจะลอมชอมอำนาจกันได้แค่ไหน
ก็ต้องลอมชอมจนกว่าลอมชอมไม่ได้
เออเออเออแล้วในจาก
อ่า เวลา เวลาคิดเรื่องการเมืองเนี่ยณชาติบอกว่าอย่าไปคิดยาว
คิดไหน
คิดแบบช็อตต่อช็อตว่าลอมชอมจนกว่าลอมชอมไม่ได้
เออ เพราะฉะนั้นถ้าเอาตามนักชาติเนี่ยถามเฉพาะหน้าเนี่ย
โอ้
ครับ
ชินวัตรเนี่ยเขาเลือกยังไง
เขาเลือกลอมชอมไปก่อน
เหรอ
อ๋อ
ไม่สุดโต่งแบบเอาใจอนุรักษ์นิยมไม่ถึง
ไม่ ไม่
ไปเสรีแบบตรงนี้ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
จะมาทางนี้เหรอ
อ่า
เอออาจจะอยู่แบบนี้
ก็ ปกป้องสถาบันแน่ๆ
แน่ๆเลยนะ
อ่าแต่ว่าก็ไม่เชิงที่จะทำให้ตัวเองเป็นอนุรักษ์นิยม
ใช่ไหม
แล้วอนุรักษ์นิยมกดทับเพื่อไทยเพื่อไทยจะยอมมากน้อยแค่ไหน
เออ
ยอมจนกระทั่งแบบว่าตัวเองมีอำนาจในการแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจได้รับความนิยม
อ่านี่น่าสนใจไง
อ่า
อ่าถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยได้รับความนิยมในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้
กระผม
อ่า
เขาไปทำเรื่องอื่นได้ไหม
อ๋อได้
ได้ไง
อ่า
อ่า
ตัวแปรสุดท้ายที่ต้องจับตาก็คือต่างๆที่อยู่ในคดีในศาล
ครับอืม
โดยเฉพาะในส่วนของกกตและ
อืม
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้ยื่นยุบพรรคยื่นไม่ใช่ยื่นเกี่ยวข้องกับไอ้ครอบงำครอบครองเยอะแยะหมดแล้ว
ครับ ร้อง อ่า
นี่
ก็ ไปกกตก็มีใช่ไหมหก
ใช่
อันเนี้ยนิ
พรรคการเมืองใช่ไหม
ใช่
นิติสงคราม
นิติสงครามเนี่ยโอ้นี่หก
ครับ
กับดักนิติสงครามกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะแก้กันยังไง
พรรคร่วมบานเนี่ย เออเนี่ยนะ
เพราะหลายคดีนะไปจ่อคิวกันอยู่เนี่ย
อ่า
เยอะมากไง
เยอะ
เออ
แล้วลากเข้าไปที่หกพรรคร่วมด้วย
อ่า
หกพรรคร่วมด้วยเหรอ
อ่าเห็นไหมล่ะ
นี่เหรอพวกนี้เหรอ
อ่าหกหกหกพรรคร่วม
คือ พอลากไปหกพรรคร่วมเนี่ย
อ่า
เพื่อไทยปลอดภัย
ถูก
เพราะไปด้วยกันหมด
เพราะไปด้วยกันหมด
ซึ่งถ้าโดนทั้งหมดเนี่ย
เพราะมันแนวร่วม มันแนวร่วม
ซึ่งถ้าโดนทั้งหมดก็คือไม่ครบเทอมแน่นอน
เขาบอกเขาเลยบอกไงเวลาลบเนี่ยอย่าพยายามที่จะมัดรวมคนอื่นเพราะไม้ไผ่เวลามัดรวมมันหักยาก
ถูก อ่า
หักยาก
โอ้มันแข็งแรงนี่
แล้วขั้นตอนแบบนี้ตอนนี้อยู่กกตถ้าไปก่อนจะถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนานไหมขั้นตอนขั้นตอน
ไม่นานครับ
คือกกตเนี่ยวันก่อนที่เราเห็นนะพี่
ไม่นานนะ
อืม
โอพี่วีมีข่าวว่าเลขา
อ๋อออกเอกสารมา
อืม
เนี่ยเลขาสั่งให้บอกว่ามีมูลไปตรวจสอบ
ครับ
สักไม่กี่วัน คณะกรรมการเจ็ดกกตเจ็ดคนเนี่ยออกแถลงเลยว่าอันเนี้ยยังไม่ได้หมายความว่ามีมูล
อืม
เออ
เป็นเพียงให้สอบสวนและก็ไม่ใช่มติของกกต
เอาแล้วก็ที่ไอ้คุณแสวง
คือตอนนี้
เป็นเรื่องนายทะเบียนพรรค
เป็นเรื่องของนายทะเบียนพรรคนายทะเบียนพรรคตั้งอนุกรรมกรรมการด้านกฎหมายไปตรวจสอบหมดแล้ว
ไม่เกี่ยวกับกกต อ่า
เออ
รออย่างเดียวก็คือพอสอบทำสรุปออกมาก็เสนอ กกต
คืออย่างนี้การบริหารยุคที่หลังรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะ
อ่า
ก็สำนักงานกกตแยกจากคณะกรรมการกกต
อ่าใช่ใช่ใช่
ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำนักงานกกตที่เลขาแสวงบุญมีธรรมไม่ได้หมายความว่ากกตทำ
อ่ามันเป็นเรื่องสำนักงาน
เออนั่นคือ
ครับ
ก่อนสำนักงานก็เสนอเข้า
นั่นคือ แปดตัวแปร ที่จะบอกว่า
อ่า
รัฐบาลแพทองธารชินวัตรเนี่ยครบเทอมไม่ครบเทอม
อ่า
ถามพี่โอพี่ช้าง ทิ้งท้ายเลย
อ่า
ครบเทอมไหม
ครบเทอมไม่ครบเทอมอยู่ที่บริหารตัวแปรนี้แหละ
ตัวแปรไหนสำคัญสุดใน
ตัวแปรทั้งเรื่องผมคิดว่าเรื่องเรื่องเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจเลยนะ
เศรษฐกิจสำคัญสุด
และเกี่ยวข้องกับยุบพรรคมีผลไหม
ถ้าเศรษฐกิจดี
<laughs>
ถ้าทำแก้ปัญหาเศรษฐกิจดี
เออ
การยุบพรรคจะไม่เกิดขึ้น
เพราะมันเออนะ
อ่า
หรือว่ามัน
คือการยุบพรรคเนี่ยถ้าเราดูศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลยุติธรรมหรือศาลรัฐศาสตร์ พี่โอ
รัฐศาสตร์รัฐศาสตร์รัฐศาสตร์
อ่ารัฐศาสตร์เพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าประชาชนได้ประโยชน์
เอออันนี้น่าสนใจ
เขาคิดอะไรล่ะ
อ่ะตัวแปรอยู่ที่เศรษฐกิจ
อ่า
เศรษฐกิจ
พี่โอล่ะครับครบเทอมไหมครับ
ผมว่าคุณแพทองธารไม่ครบเทอมสี่ปี
เอาไม่ใช่สี่ปีสิเอาตั้งแต่นี้จนถึงเจ็ดสิบคำว่าครบเทอมคือถึงถึงเลือกตั้งเจ็ดสิบ
เอา เอาถ้าปีเจ็ดสิบผมว่าถึงปีเจ็ดสิบ
อ่าก็ครบเทอมต้องใช้คำว่าเทอม
เหตุเหตุผมมี
คุณอย่ามาศรีถนนชัย
ผมผมมีเหตุผลทุกคนต้องลอมชอมเชิงอำนาจ
คือทุกพรรคพรรคร่วมก็ไม่อยากเลือกตั้งเร็วใช่ไหม
ใช่
แต่พรรคร่วมเคลื่อนไหวเพื่อต่อรองใช่ไหม
เพื่อต่อรอง
โอ้แต่ว่าแต่กดแต่แต่ว่าครบเทอมแบบถูกกดไปเรื่อยๆ
เพื่อต่อรอง
เอาแน่นอน
เปล่า ไอ้นี่แหละ
นี่ นี่ผมเชื่อมืออีกตัวหนึ่ง
ใครอะ
ผมเชื่อ
บีไฮเหรอ
ผมเชื่อ behind the scene ที่เป็นแบ็ค
โอ้ผู้นำ
อืม
ว่าจะจะปัดกวาดเช็ดถูให้ทางเดินเนี่ย
จิตวิญญาณเหรอ
สบายสะดวกโยธิน
แสดงกองหลังดีแบบลิเวอร์พูลฮะ
ก็น่าแน่
แมนยูไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> เพราะต้องดูตัวแปรต่างๆทั้งแปดตัวแปรแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยรัฐบาลแพทองธารชินวัตรจะครบเทอมหรือไม่แต่ตัวแปรตัวแปรหนึ่งต้องไปตัวแปรฝั่งสีส้มน่าจะมีผลโดยตรงต่อทิศทางของรัฐบาลเบรกหน้า ดูสัญญาณของธนาธรครับ